สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีแฟนคลับ FC พี่น้องนะครับก่อนสิกลับอุบลครับพี่น้องมาแวะเหรียญน้ำทีมงานเก่าตั้งแต่สมัยอยู่เขียนสยาม อยู่พระราม3อยู่กรุงเทพครับพี่น้องตะกี้นะครับอยู่น้ำกันนะครับเพิ่นว่าเพิ่นมาเปิดสำนักงานหมอลำอยู่นี่ว่าซั่นก็เลยแวะมาเล่นน้ำเพิ่นพี่น้องครับบ่ได้พ้อกันโอ้ยว่ามันเป็น10 ปีแล้วพี่น้องนะครับตั้งแต่อยู่แค้นสยามพุ่นนะครับพี่น้องแฟนคลับ FC เก่าอาจสิฮู้ครับแค้นสยามคืออยู่ไสหม่องจัดร้อยไปร้องเพลงกับบอสโจนะครับ อันแขกหลอดกับไปร้องน้ำกันได้ตะกี้นะครับ มีหลายคนนะครับ โอ้มาแล้วบาดนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
ฮู้ว่าสวัสดีครับผม
FC ทุกท่านครับผม
ปาดฮู้ว่ามาหอดตำบักหุ่งถาแล้วปาดพ่อยังนะพ่อนะพ่อสวัสดีครับ
บ้าน อันนี้ต้มปลาข้อบ้านครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับต้มปลาคอ
ต้อนรับพระเอกจากอุบลครับผม
ปาดโถ ว่าสิเมื่อแล้วได้ที่แรกว่าร้อยสิเขามาเล่นน้ำซะก่อนเนาะคันสนอกว่ามาถามข่าวถามข่าวเห็นว่าเปิดสำนักงานหมอลำเจ้าของเองว่าซั่นเด้
เปิดร้านปีครับเพราะว่าตอนนี้สำนักงานอยู่อีกหม่องหนึงครับ
ตั้งแต่มาแต่อันพุ่นเด้
อันนี้เป็นบ้านอยู่ครับบ้านพักครับ
อันนี้มันยังสันสุดเหลื่อมๆเหลื่อมๆนี่มันยังในแนวนี่
โอ้ลูกสาวเปิดร้านเช่าชุด
อ๋ออันนี้ร้านเช่าสุด
ของลูกสาวของนางเอกหน่อย
ที่ว่ามันนั่นสุดหมอลำสิเด้ว่ามันสุดหมอลำบ่แม่นตัวเปิดร้านเช่าสุดตัวนี้
บ่มีหยังต้อนรับดอกเสียร้อย
โอ้ยเอาจังได๋ก็คือเก่านั่นล่ะเฮา
กินต้มปลานี่แล้วเฮา
โอ้ยคักๆๆนี่แนวเสียบ
อยากกินไก่ย่างกันเนรมิตให้แล้วสองตัว
ปาดตำบักหุ่งไหมปาดพี่น้องมาเด้อ
ลองซิมเบิ่งลองซิมเบิ่ง
โอ้ยพี่น้องเอ้ยคักขนาดนี้นี่ตำเองบ่ได้ยินเสียงโคกดังโป้งเป้งโป้งเป้งอยู่ว่าหั่น
ตามเองครับตามเองเปิดร้านครับปกติว่ามีงานล่ำก็เปิดร้าน
รับงานแถวภาคอีสานเฮานี่แม่นบ่
แม่นครับผมทั่วประเทศ
ทั่วไป ซื้อคณะจังก่อคณะ
ทิวธนากรไมทองคำครับ
อ๋อทิวธนากรไม้ทองคำ
ตามหมอลำหมูกับศิลปินแก่นคูณรวมศิลป์
ขันหมอลำหมู่คณะใหญ่นั่นเด้
ศิลปินแก่นคูณรวมศิลป์ครับ
ศิลปินเขียนคุณรวมศิลป์ขอเอาน้ำเปล่าเด้อ
แต่ที่นี่แต่ได้ศิลปินรับเชิญผู้ใดว่าที่เป็นเดียวประพงมนต์แค้นนี่เบิดครับ
ครับ อ๋อเบียร์พร้อมพงษ์มนต์แคนแก่นคูณนี่บ่
แม่นครับผม
โอ้มีแต่เบอร์ใหญ่ๆตัวเนี่ย
ถ้าครับ
โอ้อะไรพ่อป๊าดแกงขี้เหล็กอีพ่อแล้วเอามาให้อีกขอบพระคุณครับพ่อครับมากินน้ำกันนะพ่อเด้อมามาพ่อมามาหมายถึงว่าซื้อคณะนี้ไอเอาศิลปินดังขึ้นไปได้แม่นบ่
ถ้าบ่เอา แม่นครับผม
คณะยังก่อซื้อคณะยังก่ออยู่ว่างั้น
ศิลปินแก่นคูณครับรวมศิลป์
ศิลปินแก่นคูณรวมศิลป์อ๋อนี่คณะหมอลำหมู่แต่ว่าผู้ลางคนอาจสิบ่เคยได้ยิน
อยู่นี่ประมาณสำนักงานอยู่บ้านโคกศรีครับ
อ๋อสำนักงานอยู่บ้านโคกศรีพุ่นน่ะ
แม่นอยู่นี่
ทางเข้าไปสนามกีฬาอันนั้นโรงเรียนกีฬาน่ะบ่
ครับผม สำนักงานร้านอาหารอยู่พุ่นเบิดแต่ว่าที่นี่เป็นหม่องพักหม่อง
อ๋อ
อยู่หม่องเช่าหม่อง
อยู่ในเมืองขอนแก่นนี่
แม่น
อันนี้คือโอ้นี่ได้คิวงานเพิ่นน่ะติดอยู่บอร์ดนี่บัดใดอ่ะ
อันนั้นคิวงานแต่ปีกายนี่ครับ
โอ้ โอ้ขออนุญาตเบิ่งจักหน่อยก่อน
อันนั้นคิวงานที่เหลือของปีหน้าครับเพิ่งเข้ามา
อ๋อนี่คิวงานเพิ่นนะครับพี่น้องห้อยหลายอยู่ตัวนี่เบิ่งคิวงานเพิ่นนะครับพี่น้องครับลำเรื่อง ลำเรื่องลำเรื่อง อันนี้คืองานที่เขาเจ้าถึงยกเลิกแล้วก็ย้ายมาแม่นบ่นี่
บ่ครับจ้างปีนี้นะครับ
โอ้จ้างปีนี้เลย
แม่น
โอ้เพราะว่าลางคณะเขาเจ้าสิยกเลิกแล้วก็มาปีนี้ปีถัดไปได้เพราะว่ามันค่าโควิดว่างั้น อันนี้คืองานจ้างใหม่เลยเนาะตัวนี้เนาะ
งานยกเลิกกับ60กว่าเสียดายเงินอยู่คันลำได้โอ้เงินหลายหลาย
งานยกเลิกเท่าใดก็
60กว่างานครับ
60กว่างาน
แม่น
อ๋อโธ่
เจ้าภาพเพิ่นงานแต่งสิเพิ่นจ้างไว้เพิ่นรอบอกให้เพิ่นก็แต่งซื่อๆเพิ่นก็เอาเงินมาจำให้เพิ่นบอกขึ้นจากงานดอกครับ
อ๋อ60กว่างานว่าติ
มาพ้อกันก็มาพ้อกันยามผู้ให้เนาะ
ทิ่มไป โอ้ก็ธรรมดาธรรมดานั่นแหละก็ให้ก็จะมาเอากล้องใส่เจ้าของนี่
รู้สึกว่าบ่ได้พ้อกันกับ
<laughs> มีอยู่ดอกต่ำ
ร้อยวันแมนโชว์นี่ประมาณ
10ปีต่ำ
ลูกตั้งแต่ลูกบ้านไม่มีลูกตอนนี้มีลูกสาวอายุ14ปี
ต่ำ10ปียังว่าต่ำ
ประมาณ13ปีบ่ได้พ้อกัน ลอยก็ยังรอคือเก่า
โอ้ หัวหน้าบ้านก็คือกันล่ะ
<laughs> พอดี
ตะกี้ร้องเพลงนำกันเพิ่นสิเป็นผู้ทรงผู้สูงๆงามๆเด้อพี่น้องแต่มาอยู่บ้านเพิ่นก็สิแหล่ๆแหน่จักหน่อยธรรมดาล่ะบ่ทันได้แต่งองค์ทรงเครื่อง
เฒ่าครับเฒ่าแล้วเฒ่าแล้วปีนี้45พอดีครับ
แต่ว่าก็ดีมีสำนักงานเป็นของเจ้าของแล้วก็ถือว่าโอเค
เดี๋ยวโอกาสหน้าจะพาไปลงป่าจะพาไปเที่ยวสำนักงานพร้อม
ไปเบิ่งสำนักงานนำเนาะ
แม่นจะพาไปลงป่า
คันมีงานเอิ้นได้แม่นบ่นี่
เอิ้นได้ครับผมค่าตัวบ่เกี่ยงครับเมาเดียว
ทางอุบล คันมีงานสมมุติว่าอยากได้หมอลำเรื่องจังซี่อยากได้ไอ้มนต์แคนแก่นคูนจังซี่
ได้ครับผม
อยากได้เบียร์พร้อมพงษ์จังซี่ได้ด้วยแม่นบ่
ได้ครับผมแต่ว่าเราต้องเบิ่งว่า
ราคาเฮาก็เบิ่งอีกต่างหากเนาะ
คิวเพิ่นว่างบ่คันบ่ว่างเขาให้เจ้าภาพยับมือใส่ให้
ทางอุบลนะเพราะอาจารย์ลอยสิรับงานทางอุบลอาจารย์ลอยก็สิเฮ็ดคณะของเจ้าของน้อยๆคือกัน ตั้งชื่อคณะว่านิยมศิลป์ ชื่ออาจารย์ลอยชื่อเขาโรงเรียนชื่อว่านิยมแต่ว่าเติมศิลป์เข้าไปซื่อเอาสั้นๆจังจำง่าย นิยมศิลป์
นิยมศิลป์คอนเสิร์ต
แม่นสั้นๆเลย คันยาวหลายมันสิบ่อันนี้คือจังใหม่พัชรีเห็นว่าเราก็ขึ้นป้ายไฟใหม่พัชรีจังซี่นะอาจารย์ลอยก็ว่าสิขึ้น นิยมศิลป์ซื่อๆนะแต่ว่าคือให้ฮู้ในนามว่าร้อยสี่หรือว่าร้อยวันแมนโซ่นี่แหม
ร้อยนี่ไปจะไหนมาแต่ไหนก็จะมาฮอดพี่น้องมื้อนี้
ร้อยสี่นี่คืออัน
104 104
ร้อยสี่นี่ซ่อโซ่สระอีไม่เอกร้อยสี่ร้อยสี่จังซี่นะนี่ไหมร้อยสี่นี่ไหม คอยซี่เจ้านี่ไหม ประมาณนี้นะ
เดี๋ยวอย่ามาซี่เขานะเคยซี่คืน
นั่นนะ ร้อยสี่ที่แรกก็คือว่าร้อยนะนะร้อยนะประมาณนี้
ข้าวฮ้อนๆจากเมืองขอนแก่นครับ
ครับครับโอ้ครับครับขอบคุณครับ
เพิ่นอยากกินตำบักหุ่งแต่ว่ามื้อนี้บ่มีกุ้งสดใส่เพราะว่าบ่ได้เปิดร้าน
โอ้ยพุ่นนะ มาให้ซิมน้ำแนวซะนะ
งานศพ
เปิดโต
ซิมเบิ่งซิมเบิ่ง
ปกติขายตามห้องน้ำมันบ่อยู่นี่
แม่นตำบักหุ่งอาหารตามสั่ง
เพิ่นเปิดอยู่กับเพื่อนเลยพี่น้อง แล้วก็มีอิหยังก็เซาสูตรพร้อมเนาะนี่เนาะ
อันนี้บ้าน
มาพอมานั่งกินน้ำกันครับนี่อีพ่อเพิ่นนะครับ
อันนี้ผู้จัดการส่วนตัวครับผม
ผู้จัดการส่วนตัวเลย
ผู้จัดการส่วนตัว
นะครับสุดยอดเลยนะครับผู้ใดโทรมารับการรับงานพ่อเราสิรับให้
ติดตามในเพจ ได้บ่าวทิวธุรกิจบันเทิงขอนแก่นครับ
อยู่ใน Facebook เนาะ
ติดต่องาน อยู่ในเพจครับผม
อ๋ออยู่ในเพจจานร้อยก็ถือบล็อกถืออันนั้นว่าหันหายไปหลายเติบ เพื่อสิกู้ขึ้นมาได้จักสิได้บ่ได้ยังว่าตอนนี้ย่านบ่ทันได้อยู่
ถ้าเป็นจังไดได้ยินข่าวว่าโรงเรียนบ่แงออกมาเฮ็ดสำนักงานเองบ่เดี๋ยวนี้
ครับพ่อได้ กับบ่แม่นเฮ็ดเองดอกหมายถึงว่าก็เฮ็ดกับทีมงานอยู่บ้านนั่นล่ะเฮ็ดพวกเขาเจ้าเฮ็ดอัน
ตำบั บ่ได้ซิมกระแสเด้เนาะ
บ่ ว่าสิเป็นรถแห่หรือว่าสิเป็นหมอลำซิ่งหรือว่าสิเป็นหมอลำแบบ อันหมอลำก่อนหมอลำหยังสินะรับเอาเบิดเอาให้รับเอาหยังดอกอย่าตูดดูหลายมันสิเหีย เออถึงกันเบิดซุคนน่ะล่ะพ่อเราถึงอยู่ดอก
มีอยู่เพียบโอ้
เอ อ
เอากำลัง
เอาดึกๆโอ้ยต้มปลาคอไหม
ไปไกลๆเนาะ
ปลาคอตัวเดียวโลครึ่ง
สุดยอดเลย ฮะ
ปลาคอตัวเดียว
พอหน้าแต่ว่ามันเปื่อย
ปลาคอหน้า
ปลาคอตัวเดียวในโลกครึ่ง
แม่น
ปาดพี่น้องครับนี่ครับใส่ไข่มดแดงพร้อม
เพิ่นมาฮอดเพิ่นอยากกินไก่ย่างตำบักหุ่งได้กินสมอยาก
คืออยากตำฮงไก่ย่างก็ได้เห็นพร้อมบัดนี้ครับพี่น้องครับไก่เขาสวนกวางย่างดี
ไก่เขาสวนกวาง
นี่ตำบักฮงพี่น้องครับมา จวดจัดจะค่ำก่อน
เอากินนะ
เป็นยังไง
ฝีมือยังเหมือนเดิม
<laughs>
ฝีมือบ่ตก
บ่ได้ซิมครับบ่ได้ซิม
ขึ้นพ่อสมัยตะกี้อยู่แค่สัญญาณกันเนาะ ตอนบอสโจไปร้องน้ำเฮาชื่ออะไรปะ
แม่น
ช่วงอัน แขกหลอดไปน้ำอาคมนะ แต่ช่วงนั้นก็จะมีพญายลักษณ์เนาะ พญายลักษณชัยเมื่อนั้นไปเล่นกับพี่เอ็มพี่เอ็มยังถามหาอยู่เด้อ ลักษณชัยเด้อ
โอ้ยพอนั่งบ่ได้เลยล่ะ
เอานั่งเลยพอนั่งเลย
พอปวดขา
ครับ
มีลักษณะใช่มีลูกแห
มีแหนี่สิเป็น ไม้ไทยสอง
แล้วก็มีแค่ว่า
แปลว่าตอนนี้อยู่บ้านตัว
บ่ ติดต่อเสียแกบ่ได้บ่
นักดนตรีก็จะมีอาจารย์แต้ม อาจารย์แต้มมือกลองเนาะตะกี้เนาะ
มันก็มีวันเพ็ญมีนิตยาตอนนั้นซุมนั้นบ่ได้ดังจากคนดอกพี่น้องแต่
นิตยาสารคามเด้ก็อยู่นำกันเด้ตะกี้
ซุมื้อนี้เขาดังแห้ง
ดังอยู่บ่
ดังแห้ง
เห็นอันนิตยาท็อปไลน์นั่นน่ะแม่นบ่
แม่น
แม่นเล่าบ่ โอ้นิตยานิจราสารคามลินดากาฬสินธุ์ น้องลินดาก็ทักหาเรื่อยอยู่เด้ขนาดจานร้อยเฮ็ด ไล่สด EP
อันนี้ น้ำจิ้มไก่สูตรเขาสวนกวางครับแซ่บ ผู้ใดมาเยี่ยมสำนักงานหมอลำบาวทิวนี่บ่ได้กินไก่ย่างเขาสวนกวาง แสดงว่ามาบ้านฮอด
มาบ่ทันฮอดนี่คือเฮ็ดเองขายเองเลย
แม่น
นะครับ
อันนี้ได้ยินว่าหมู่มาหาแล้วเตรียมให้หมู่แล้วครับเตรียมต้อนรับอย่างเดียว
โอ้ยสุดยอดสุดยอดขอบพระคุณหลายๆ
ปกติ ถ้าอยู่ร้านจะได้กินหลายกว่านี้ อาจจะมีเมนูทะเลนำสินะ
อยู่ร้านนี่อยู่แถวนี่บ่อยู่ใกล้ๆนี่บ่
บ่ครับออกไป14โล
โอ้ออกไปจากนี่14โลพุ่นน่ะโอ้มาเปิดร้านไกลเด้อ
บ่แม่นร้านอันนี้มองอันนี้บ้านครับ
<laughs> โอ้อันนี้บ้านเนาะ
บ้านมองลูกสาวเรียน สาวเรียนอยู่นี่ก็ได้อยู่นี่มาเขามาอยู่พี่
น้องลินดากาฬสินธุ์เว้าฮอดนั่นว่าหั่นงานเพิ่นก็หลายอยู่เด้อลินดากาฬสินธุ์ก็ดี ลินดาเอคิงอิหยังบ่ซื้อ
มาเปิดสำนักงานซุ่มแพบ่แม่นบ่
ลินดาก็อยู่กาฬสินธุ์พุ่นล่ะเนาะ
เอาสำนักงานเราอยู่ซุ่มแพได้เห็นไป
ทักหาเพิ่นนั่นว่าให้อันมาเล่นไลฟ์สดนำอ้ายจ้าจ้าว่าซั่นแต่ว่าไลฟ์สด EP ใดเพิ่นก็ซอยเด้ EP ละ500 EP ละ 1,000พุ่นเด้
มีของฝากจากขอนแก่นให้เสียร้อย
เว้าถึงว่าน้องลินดา อ้ายหนูบ่ได้ไปเด้อ แต่ว่าหนูให้กำลังแรงใจ ส่งอันสลิปให้เบิ่งพร้อม โอ้ ว่าน้องลินดาซอย EP ละ 1,000 EP ละ 500 อยู่เด้ น้องลินดาแน่นอนอยู่
นี่ไลฟ์สดหรือลงยูทูบ
ไลฟ์สด ไลฟ์สด
อ๋อ
บ่ อันนี้บ่ ตัวนี้อัดคลิปลงยูทูบ อันนี้เดี๋ยวนี่ล่ะ กินข้าวแล้วก็สิลงยูทูบให้พี่น้องเบิ่งนำกันนะครับ
ตำบักหุ่งขอนแก่นเป็นซี่ล่ะเด้อ เปรี้ยวหวาน
เอา โชคๆ หมานๆ เฮา มีงานมีการเอิ้นใส่กันเนาะ
มา มา
อุบลขอนแก่นโทรหากันได้ หรือว่าพี่น้องแฟนคลับ FC อยากสนับสนุน อยากซอยเหลือนะครับ อยากจ้างหมอร้องหมอลำ หรือว่าอยากจ้างดนตรีอิหยังก็แล้วแต่พี่น้องครับนะ ทักเข้ามาหาอาจารย์หลอยได้เลยนะครับ อยู่ขอนแก่นก็มีสำนักงานทั้งพี้นะครับ วงใหญ่
สำนักงานเครือข่ายกันครับผม
ครับ วงใหญ่ วงอิหยังก็หลายว่างั้น วงใหญ่เพิ่นน่ะ
ศิลปินแก่นคูณ
ศิลปินแก่นคูณ
รวมศิลป์
รวมศิลป์นะครับ หรือว่าสิเป็นชุดน้อยก็มีนะครับ บ่าวทิวเพิ่นจัดให้เบิดนะครับผม นะครับ ตะกี้
ลำซิ่งลำกลอนลำประยุกต์
ลำซิ่งลำกลอนลำประยุกต์ ตะกี้อยู่นำกันนี่บ่ได้เอิ้นดอกบ่าวทิว เอิ้นแต่บาทบาทนะครับ ตะกี้นะครับ เล่นอยู่นำกันอยู่ทางกรุงเทพฯ
ตั้งให้ใหม่ พ่อไป มีชื่อมีเสียงเพิ่นเลยตั้งชื่อให้ใหม่
โอเค โอเค
อายุได้ย้อนชื่อนี่แหละครับ เป็นบ่าวทิวไมค์ทองคำ
มัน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 มาดิ เอ้า เดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวก่อนพี่น้องบัดนี้
มา
นะครับ
แซ่บๆ ครับ
มาเด้อพี่น้องเด้อ ปิ้งไก่เขาสวนกวางจากบ่าวทิวนะครับ ต้มปลาจากอีพ่อ แกงผักขี้เหล็ก ตำบักหุ่งนะครับพี่น้อง อ่ะ คลิปนี้ขออนุญาตจบคลิปส่ำนี้แหละพี่น้องครับ ขออนุญาตกินข้าวแล้วก็สิเดินทางกลับอุบลเนาะ แล้วจังใดจังสิไลฟ์สดสู่เบิ่งพ้อ สวัสดีครับ ไปแล้วพี่น้องครับ ไปแล้วเด้อครับเด้อ จวดจวด มัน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  สุกๆ มันมันๆ เฮา ลุยลุยลุย
หมอลำเป็นคำใหญ่เนี่ย
ครับ